สวัสดีน้องๆที่สนใจสมัครเข้าเรียนภาษาเพื่อเตรียมความพร้อมไปฝึกปฏิบัติงานที่ญี่ปุ่นทุกคนครับ วันนี้พี่จะมาเล่ารายละเอียดขั้นตอนการสมัครโครงการนี้กันครับ ก่อนอื่นเราจะไปดูรายละเอียดขั้นตอนการสมัครเรามาเช็คคุณสมบัติกันก่อนครับผม รับเพศชายและหญิง อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง สามสิบ ปี วุฒิม สาม ขึ้นไป ไม่มีรอยสัก และไม่เคยไปฝึกงานที่ประเทศญี่ปุ่นมาก่อนครับ การเตรียมเอกสารการสมัครเรียนมี หก อย่างดังนี้ครับ หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาวุฒิการศึกษา สี่ รูปถ่ายหน้าตรง สอง นิ้ว สอง แผ่น ห้า ผลตรวจสุขภาพ การตรวจสุขภาพมีลิสต์ตรวจ ห้า อย่างดังนี้ครับ เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี เอ็กซเรย์ปอด ตาบอดสี และการตั้งครรภ์ครับ ใบรับรองผลโรคต้องเป็นภาษาไทยครับ และแนบผลแลบมาด้วยนะครับ ผลตรวจประวัติอาชญากรรม คลิกลิงก์ที่เจ้าหน้าที่ส่งให้และขอเอกสารรับรองได้เลยครับ หลังจากเราเตรียมเอกสารครบทั้งหมดแล้ว เจ้าหน้าที่จะแจ้งนัดวันมาทดสอบร่างกายและชำระค่าลงทะเบียน ห้าพัน บาทที่โรงเรียนครับผม อย่าลืมเตรียมเอกสารสมัครให้ครบเรียบร้อยกันด้วยนะครับ จะมีการทดสอบร่างกายทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกันครับ วิดพื้น ซิทอัพ วิ่งซิกแซก และยืนกระโดดไกลครับ ไม่ยุ่งยากใช่ไหมล่ะครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามเจ้าหน้าที่ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆของโรงเรียนด้านล่างนี้ได้เลยครับผม แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ